ขอเชิญทุกท่านรับชมการสรุปกิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของโรงเรียนบ้านดอนปินค่ะ โรงเรียนบ้านดอนปินได้จัดกิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก โดยใช้กิจกรรมที่หลากหลายดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมการประกาศเจตนารมณ์ เป็นโรงเรียนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ นำโดย นางชีวัน อนัญญาวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนปิน พร้อมด้วยคณะครูบุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนทุกคน
เรื่องการประกาศนโยบายโรงเรียนบ้านดอนปิน เป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สาม มีการให้ความรู้เกี่ยวกับอันตรายจากบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า จากแกนนำนักเรียนชมรมเจนแซด สี่ มีกิจกรรมการทำสื่อและจัดบอร์ดนิทรรศการ ให้ความรู้เกี่ยวกับบุหรี่ทุกชนิดของนักเรียนชั้น ป สี่ ถึง ป หก ห้า มีกิจกรรมการวาดภาพระบายสีวันงดสูบบุหรี่โลกของนักเรียนชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม หก มีกิจกรรมการสร้างกระแสสังคม ให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นที่จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า ผ่านกิจกรรมของชมรม บี ดี พี Gen Z เจ็ด มีกิจกรรมการเดินรณรงค์ เนื่องในวันงดสูบบุหรี่โลกของพี่ๆชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม ในเขตชุมชนใกล้เคียง ด้วยรักและปรารถนาดี เราขอร่วมปกป้องเด็กและเยาวชนจากบุหรี่ไฟฟ้า ขอบคุณค่ะ